The Best Property Agent บริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังคว้ารางวัล Siam International Awards สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นการตอกย้ำความสำเร็จผู้นำด้านธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สร้างสรรค์สำหรับ The Best Property Agent บริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังครบวงจร ที่ให้บริการด้านการซื้อขายเช่า จ้างดำเนินการสินเชื่อด้วยทีมขายมืออาชีพ ที่ผ่านการอบรมมาอย่างดี ที่ล่าสุดค่ะ สามารถคว้าอีกหนึ่งรางวัลใหญ่ Siam International Awards สองพันยี่สิบสี่ ในสาขาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณกฤษฎีธรรมาภิวัน เป็นตัวแทนในการเข้ารับรางวัลดังกล่าว ณ หอประชุมใหญ่อาคาร เก้า บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ถนนแจ้งวัฒนะค่ะ
สวัสดีครับ กฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ บริษัท The Best Agent Property ครับ
ถามถึงความรู้สึกสักนิดนึงค่ะวันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจมากนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ทางนี้นะครับ มอบรางวัลนี้ให้กับทางบริษัทนะฮะ
อืม
ก็ The Best Property Agent นะครับ เราเป็นบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ทำการดูแลตั้งแต่รับบ้านสำหรับใครที่ต้องการจะขายบ้านนะฮะ แล้วก็หาลูกค้ามาซื้อบ้าน โดยทาง The Best Property เนี่ยก็จะสนับสนุนตัวแทนนะ ทั้งเรื่องของสินเชื่อนะครับ เรื่องของการตลาด เรื่องของกฎหมายต่างๆ ทำให้สามารถเนี่ยนำส่งมอบบ้านที่ผู้ขายก็ต้องการขาย ส่วนผู้ซื้อเนี่ยก็ต้องการบ้านใหม่นะฮะ ก็ทำให้ตามสโลแกนของเราก็คือส่งต่อที่อยู่ของความสุข เพราะว่าทุกๆคนที่อยากขายบ้านขายได้ก็มีความสุขเนาะ ส่วนคนที่อยากได้บ้านใหม่เวลาได้บ้านใหม่เนี่ยก็ได้ความสุขเช่นกัน ตัวแทนของเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่ประสานงาน แล้วก็ดูแลตรงนี้อย่างครบวงจรเลยครับ
ค่ะณปัจจุบันนี้ตลาดอสังหาริมทรัพย์หลังจากช่วงโควิดมาตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะส่วนตัวมองว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าหลังจากโควิดเนี่ยภาพรวมของบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้เติบโตมากนะฮะ แต่ว่าก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ในการมา work from home มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโอกาสของเรานะครับ แล้วก็ความน่าแปลกอย่างหนึ่งคือแม้แต่ตลาดอสังหาภาพรวมประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้เติบโตนัก แต่ The Best Property เนี่ยเราเติบโตขึ้นทุกปีนะฮะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถจัดสรรแล้วก็หาบ้านเนี่ยที่ตรงกับความต้องการได้ ปัจจุบันเนี่ยเรามีบ้านนะครับที่อยู่ใน list ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม ที่ดิน อาคารพาณิชย์ทุกรูปแบบนะครับ มากกว่า สองหมื่น รายการทั่วประเทศไทย จึงทำให้สามารถ matching ระหว่างผู้อยากขายกับผู้ซื้อเนี่ยตรงใจแล้วก็นำส่งความสุขนำส่งบ้านให้กับทุกคนได้ ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่า จากข้อมูลที่ผมทราบนะ The Best Property Agent เนี่ยปัจจุบันนี้น่าจะเป็นบริษัทแรกๆนะครับที่ได้นำเรื่องของ Big Data เข้ามาสนับสนุนนะครับให้ตัวแทนแหละทำงานง่าย และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆนะครับคือทางเราเนี่ยใช้ระบบศูนย์กลางที่ไม่ว่าตัวแทนคนไหนเนี่ยหาบ้านเข้ามาได้ เราจะมี เราเราจะมีตัวแทนนะครับใน The Best Property เนี่ยมากกว่า ห้าพัน คน
อืม
ช่วยกันขาย ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ทั้งผู้ขาย เพราะถ้าเกิดว่าเป็นนายหน้าทั่วไปเนี่ยอาจจะ หนึ่ง คนมีเพื่อนๆ สาม คน ห้า คน สิบ คนช่วยกันขาย แต่ที่นี่เนี่ยเราสามารถช่วยกัน co-agent นะครับภายในบริษัทอย่างเดียวก็ ห้าพัน กว่าคนแล้ว ฉะนั้นก็จะง่ายทั้งผู้ฝากขายรวมถึงผู้ซื้อครับ บางทีเนี่ยติดต่อมาที่นายหน้า แล้วอาจจะอยากได้บ้าน บ้านที่นายหน้าคนนั้นมีอาจจะไม่ตอบโจทย์
อืม
เขาก็สามารถมาเลือกบ้านอีก สองหมื่น รายการในบริษัทไปนำเสนอลูกค้าได้นะฮะ
เรามีการควบคุมคุณภาพในส่วนของตัวแทนยังไงบ้างคะเพราะว่าเรามีตั้งห้าพันคนเลย
อ่าในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของ Academy
อืม
เราเนี่ยมีระบบการเรียนการสอนที่ไม่ได้สอนแค่ตอนที่นายหน้าหรือว่าตัวแทนใหม่เข้ามานะครับสามารถเรียนรู้ตั้งแต่ต้นนะครับด้วยระบบ
อืม
e-learning ระบบออฟไลน์
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตลอดเส้นทางเนี่ย The Best Property เนี่ยก็จะมีบรรยากาศการเรียนรู้ให้ทุกๆ สัปดาห์นะครับเป็นทางออนไลน์ก็คือทาง
อืม
The Best Talk นะครับรวมถึงมีการจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารพัฒนาระบบทำให้ตัวแทนเนี่ยเรียกว่าตามยุคตามสมัยทันนะครับ
อืมค่ะหลังจากนี้เราวางเป้าหมายในการทำธุรกิจของเรายังไงบ้างคะเพราะเหมือนตอนนี้เอ่อเศรษฐกิจน่าจะเริ่มเขาเรียกว่ากลับมาเดินได้แล้วอา
ครับ ก็เป้าหมายถัดไปของ The Best นะครับแน่นอนว่าก็ยังคงยึดมั่นในสโลแกนส่งต่อที่อยู่ของความสุข แต่ว่าเราเองเนี่ยก็จะพยายามพัฒนาฝั่งของหลังบ้านก่อนนะครับให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น สามารถนำส่งข้อมูลหรือว่าเชื่อมต่อให้กับพัฒนาตัวแทนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะฮะและในส่วนของตัวแทนเองเนี่ยเราก็อยากจะเพิ่มปริมาณนะครับให้มีปริมาณมากขึ้นรวมถึงคุณภาพการบริการให้ได้มาตรฐาน ส่งต่อที่อยู่ของความสุข ตั้งแต่วันที่เริ่มฝากขายกับเรานะครับจนถึงวันที่ส่งมอบบ้านให้กับเจ้าของบ้านคนใหม่
ณตอนนี้คือเราก็ยังเปิดรับตัวแทนอยู่เรื่อยๆ
ใช่นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยที่อยากจะมาเป็นตัวแทนไม่มีประสบการณ์ในการเป็นนายหน้าหรือความรู้ด้านอสังหามาก่อนเลยนะครับก็สามารถทักถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ ไลน์ at at the best agent นะครับยังคงเปิดรับอยู่ตลอดนะครับนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะฝากขายบ้าน หรืออยากได้บ้านหาบ้านก็ตามนะครับสามารถติดต่อไปที่ ไลน์ แอดเดียวกันก็คือ ไลน์ at the best agent หรือเว็บไซต์นะครับสามารถเข้าไปเลือกชมบ้านได้เลยนะครับ ที บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เป็นเว็บไซต์นะครับหรือว่าใครถนัด Facebook ก็เป็นเว็บเอ่อ Facebook Fanpage นะครับ The Best Property ซื้อขายบ้านครับ